ชาวราสีกลุมทุกท่านขลับดวงของท่านนับตั้งแต่ต้นเดือนกระดกฎดาคมนี้จนถึงสิ้นปีน่าตกใจเป็นอย่างมากได้ฟังแล้วถึงกับคนลุกดาวลัคนาแห่งความโชคดีทั้งเจ็ดดวงเคลื่อนตัวมาบรรจบกันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในยางมาก250ปีจึงจะเกิดขึ้นมาเพียงครั้งเดียว ทำให้ดวงของชาวราศีกุมนั้นเกิดการเปิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ดวงมีเกณฑ์จะได้รับสิ่งของใหม่จะได้รับสิ่งของใหญ่จะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาตัวของท่านและครอบครัวของท่านแล้วสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านวางเอาไว้ในเมื่อก่อนกำลังลังไหลเข้ามาหาแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้ว ดวงของท่านนั้นเข้าเกณฑ์ดวงของมหาเศรษฐีจะมั่งมีล่ำรวยเงินทองและหนี้สินนับหมื่นล้านที่ตัวของท่านนั้นติดค้างเอาไว้อยู่ก็จะหายหมดไปภายในกลางเดือนนี้แล้วให้ชาวลัคนาราศีกลุ่มนั้นเตรียมตัวรับโชคครั้งใหญ่ได้เลยครับสำหรับท่านใดที่เกิดในลักนาราศีกลุ่มนั้น นับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนี้จนถึงสิ้นปีดวงของชาวราศีกุมนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบุพรกรรมเก่าได้มาถึงแล้วเคาะเข็นหมดไปชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนเตรียมตัวรับชับก้อนใหญ่นับตั้งแต่ต้นเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วโชคครั้งยิ่งใหญ่จะล่นทับชีวิตถึงข่าวรูยวจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านใดที่เกิดในราศีกุมบอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญให่ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยชับรวยโชค ตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนักความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงด้านการเงินและดวงด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนักถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนานห้ามลบลูเป็นอันขาดให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดมาเพื่อส่งกระแสะบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสาลลกลลูเพื่อให้คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนั้นให้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้วท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นเหล่าเทวด,ดาได้ลงมาปกปักรักษาจะมีโชคมีลาบก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาจะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับชาบแบบไม่ทันตั้งตัวเตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชกกันได้เลยครับ สวัสดีครับชาวลักนาราศีคนที่เกิดในราศีกุมทุกท่านท่านใดที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของท่านนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่มีเหตุและปัจจัยจึงเกิดขึ้นและนี่ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ที่เกิดในราศีกุมแล้วที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นบุญของท่านจริงๆเพราะดวงของท่านที่เกิดในราศีกุมนั้นในเดือนนี้ลาหงยายครั้งใหญ่ราศีกุมนั้นเตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลยเพราะตัวของท่านนั้นกําลังจะพบกับโชคที่ยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านแล้วตามตําราโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ทำนายทายทัก เกี่ยวกับชาวราศีกุมเอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นจะไม่ลําบากอีกต่อไปเพราะว่าเดือนนี้ราหูได้เคลื่อนย้ายทำให้ตัวของชาวราศีกุมนั้นได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนนี้ดวงชีวิตจะพลิกผัน จากดวงชะตาที่เคยล,ยลายจะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ไม่เคยมีภายในเดือนนี้จะกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันตั้งตัวจากเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทอง,ทองทองที่เคยฝืดเกลืองอยู่บ้างแต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปการเงินของท่านนั้นก็จะดียิ่งถ้าวีคูณมากยิ่งขึ้นจนทําให้ตัวของท่านนั้น นำเอาเงินก้อนนี้เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้แถมยังแนะนำเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วยดวงชะตาของชาวราศีกุ่มในเดือนนี้ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปกันหมดไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะมีกําลิกำไรหรือว่า จะทำธุรกิจใดๆก็ประสบความสำเร็จแทบทุกอย่างและดวงของชาวราศีกุมในเดือนนี้ได้ตกถูกดวงของลูกเศรษฐีตกถูกดวงของคนมั่งมีนั่นก็หมายความว่าในเดือนนี้นานตัวของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความอุปธรรมค้ำชูคนที่เกิดในราศีกุมดวงเดือนนี้ถือว่า เป็นดวงเปิดโพกระชับนั่นก็เป็ี่ยนพอว่าดวงดาวได้เคลื่อนย้ายลาหูได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนนั้นที่เคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จพอตกมาเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะง่ายนั่งกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือไม่ว่าจะทำอะไรนั้นก็ดูเหมือนว่าจะง่ายแบบผิดสังเกตจนแทบตกใจ ดวงชะตาของชาวราศีกุมที่โดดเด่นที่สุดในเดือนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นดวงทางด้านโชคลาภไม่ว่าจะซื้อหวยแบบไหนสองสามสี่ตัวรวมไปถึงรางวัลที่หนึ่งเงินแสนเงินล้านก็ดูเหมือนว่าชาวราศีกุมนั้นจะได้ดังความปรารถนาโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานของท่านที่เกิดในราศีกุมดวงทางด้านการเงินของชาวราศีกุมนั้นหลังจากในเดือนที่ผ่านมาการเงินอาจผืดเครื่องบางพอตกมาเดือนนี้การเงินของท่านนั้นพุ่งขึ้นแรงสุดๆแทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดลังเอาไว้ได้แล้วดวงการเงินของท่านในเดือนนี้ เข้าสู่ดวงของเรือนเศรษฐีซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบที่ตัวของท่านนั้นแทบจะตั้งตัวกันแทบไม่ทันจนทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้จนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสิ่งของที่อยากได้ต่างๆได้ตามสบายใจต่อจากนี้เป็นต้นไป เงินทองนั้นจะไหลามาเทมาอย่างแน่นอนการงานของท่านที่เกิดในราศีกุมเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความจนเป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้นต้องบอกลาความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็ได้เลยไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่นงานเสริมก็ดัง งานข้างหลังหรืองานข้างหน้าก็พุ่งขึ้นอย่างหนักไม่ว่าจะทำการค้าขายสิ่งใดก็เกิดความสำเร็จกันไปหมดทุกอย่างและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ก็ค่อยค่ขี้คลายจางหายไปแล้วและหายไปจนหมดเกลี้ยงในที่สุด แต่ถ้าหากว่าตัวของท่านราศีกลุ่มนั้นยังรู้สึกว่าทำยังไงดวงก็ยังไม่ดีดวงยังไม่ขึ้นอาจารย์อยากจะแนะนำท่านแบบนี้ในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นทําบุญหรือทําทานไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ให้เรานั้นน้อมดวงจิตอธิษฐานให้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นในล่วงเกิน ไม่ว่าจะอยู่ในอดีตชาติปัจจุบันชาติให้น้อมส่งอันิี้ส่งแห่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้นให้ได้รับส่วนแห่งบุญนี้ด้วยแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นอยากจะให้ดวงดีอยากจะให้ดวงเฮงอยากจะให้ดวงเปิดให้ตัวของท่านนั้นทำตามนี้ได้เลยให้ตัวของท่านนั้น พิมอยู่ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยว่าสาธุสาธุสาธุสธัพพพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะขออนุภาพแห่งคุณพระพุทธขออนุภาพแห่งคุณพระธรรมขออนุภาพแห่งคุณพระสงฆ์จงลงมาปกปักรักษาตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถอด โอมสาธุสาธุสาธ,สาธุนับแต่นี้ต่อไปขอให้ข้าพระเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ไปสร้างบุญกุศลส,สร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วย ให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใสเหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินทองใ้ไม่ขาดสาย,ม,าสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลหลลอมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่เคยจบไม่เคยสิน้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถช่างคุณงามความดีได้ต่อไปตลอดจนสิ้นอายุไขนิพพานังปัจโยโหตุสาธุด้วยเถินสุดท้ายนี้ขอไวพรในทุกท่านไม่ว่าทุกท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้พบเจอแต่วความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหน ก็ขอให้หายจากโรคภัยเงินทองไม่ว่าจะอยู่สวรรค์ชั้นไหนก็จงหลังหลมาเทมาทีวดาที่อยู่ทุกสันฟ้าจงลงมาคุ้มครองไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมูมานไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาไกลดูไยเถิดน สาทุสาทุสาทุ